ฟาวเล่นเร็วเตะอัดของทางด้านหนองหลวงกระชงออกมาสองครั้งสอง เออ ทุ่มยาวใจจีกแดงได้หรือเปล่าไม่ผ่านตัวเล่นของทางด้านหนองหลวง เปิดเกมออกมาสิบสิบจับบอลไม่อยู่ ไปเดินหน้าสกัดมาได้ติดอยู่ที่ยี่สิบห้า ยี่สิบห้ารู้ว่าเป็นลูกชายของประธานแต่ไม่รู้ชื่อ <laughs> ลูกนี้เข้าขวาว่ายังไงลูกนี้ ประตูไม่หลับ เสียงดังกว่าไม่อีกโอ้ <laughs> จุดพลุมาหน้าไม้เล็ก สวย ลงสวยงามไป สิบแปด สิบแปดให้เจ็ดคืนไปได้หรือเปล่าอย่างโดนเนี่ยอยู่ในแดนของทางด้านจีแดงเจ็ดเจ็ดตวัดไปได้หรือเปล่าไม่ ไม่